ครับ สวัสดีครับ ผม Mark นะครับ ตอนนี้ผมกำลังวางแผนจะไปหัวหินโดยรถยนต์ส่วนตัว อยากให้ทุกคนติดตามการเดินทางของผมในวันนี้ เชิญเลยครับ จำชื่อไม่ได้ ครับก็นี่มาถึงสถานที่ยอดนิยมของหัวหินอีกที่หนึ่งก็คือเปิดมานะครับ อยู่ใกล้กับศาลาหัวหินเพียง 5 นาที เป็นสถานที่ที่ขายอาหารแล้วก็ขายของมากมายแบบโบราณโบราณลองเยี่ยมชม จากโดยรอบก่อนนะครับ เพลินวานนะครับมีร้านขนมชื่อขนมถังเต็มนะครับ ลองไปชมดูได้นะ ก็ถึงศาลาหัวหินแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปข้างในกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ถึงศาลาหัวหินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมข้างใน ครับ ตอนนี้ก็มาถึงห้องของผมแล้วนะครับ ห้องหมายเลข 509 ลองไปชมข้างในกันก่อนครับ นี่นะครับ นี่คือหน้าห้องหมายเลข 509 ที่วันนี้ผมจะพัก ไปดูความสวยงามความสบายข้างในก่อน เชิญครับ ในห้องน้ำจะแบ่งออกเป็น2ส่วนจะมีห้องอาบน้ำกับห้องน้ำในห้องน้ำก็จะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเช่นเครื่องทำน้ำอุ่นครับแล้วก็มีพื้นที่ ใช้สอยในการอาบน้ำพอมาถึงห้องน้ำห้องน้ำก็จะมีอุปกรณ์ที่ตกแต่งในสไตล์ญี่ปุ่นนะครับออกแบบอย่างสวยงามส่วนในภายนอกก็จะมีอ่างล้างหน้าและมีอุปกรณ์ให้ลูกค้าทุกท่านที่มาใช้บริการนะครับ ครับมาถึงส่วนภายในของห้องนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่มีอุปกรณ์ทีวี LCD ให้ลูกค้าชมภาพยนตร์ชมรายการต่างๆแล้วก็ยังมีไมโครเวฟนะครับให้ลูกค้าอุ่นอาหารสำหรับตอนว่าง ส่วนอีกด้านหนึ่ง ก็จะมีเตียงคู่นะครับแล้วก็ยังมีโต๊ะที่จะไว้วางสิ่งของนี่ก็มาถึงที่โรงแรมศาลาหัวหินแล้วนะครับตรงนี้เป็นข้างหน้าของโรงแรมศาลาหัวหิน มีการตกแต่งที่สวยงาม แล้วก็มีบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับลองเข้าไปชมครับ โรงแรมศาลาหัวหินก็จะมีศาลาไทยให้กับลูกค้าเวลาพักผ่อนหย่อนใจชมวิวชมธรรมชาติ รอบนอกของศาลานะครับ แล้วก็ออกมา สู่ส่วนภายนอกก็จะมีสนามหญ้าให้เดินนะครับ รวมทั้งมี ความสดชื่น จากธรรมชาติ ที่สวยงามนะครับ ซึ่งเราก็สามารถดื่มด่ำความเย็นฉ่ำ ครับมาถึงหน้าโรงแรมของศาลาหัวหินนะครับ ก็จะมีที่จอดรถที่กว้างขวางให้แก่ลูกค้าที่ขับรถส่วนตัวเข้ามา สามารถจอดได้อย่างสะดวกสบายครับ มีพื้นที่ทางเข้าที่เป็นระเบียบ แล้วก็มีพนักงานรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงครับ ส่วนเรื่องความปลอดภัยของโรงแรมนะครับ ก็จะมี ติดตั้งกล้อง CCTV ทุกจุดนะครับ ทั้งนอกห้องพักทั้งในตัวโรงแรม แล้วก็จะมีรวมทั้งในลิฟต์ก็จะมี ติดกล้องเพื่อความปลอดภัยกับลูกค้าครับ ครับตอนนี้ก็เป็นอาหารเช้าของ ที่ศาลาหัวหินนะครับ ก็อยากจะแนะนำเมนูอาหารเริ่มจากมีข้าวต้มหมูนะครับ มีคอนเฟกซีเรียลแล้วก็มี กับสปาเกตตี้กะเพรา มีไส้กรอก แล้วก็มีผลไม้ ให้ลูกค้าไปกินตอนเช้านะครับ แล้วก็สามารถชมวิวรอบข้างที่ศาลาหัวหินนะ ครับหลังจากรับประทานอาหารแล้วผมจะพาไปเยี่ยมชมบริเวณภายในโรงแรมนะครับ ครับนี่ก็คือภายในลิฟต์นะครับ ก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยเช่นกล้องวิดีโอนะครับ แล้วก็ยังมีการใช้การ์ดในการเวลาขึ้นลิฟต์เพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับ ครับนี่ก็เป็นส่วนภายในของโรงแรมศาลาหัวหินนะครับ ก็จะมีห้องฟิตเนสอยู่ทางด้านข้าง แล้วก็จะมีห้องสมุดบริการ ลูกค้าแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตให้ด้วยนะครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงถ้ำ พญานครนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งประมาณระยะทางประมาณ1 กิโลเดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปนะครับ ติดตามชมการเดินทางได้เลยครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงข้างหน้าทางเข้าของถ้ำพญานครแล้วครับ ก็ดูว่าทางก็ชันมากสภาพแวดล้อมรอบข้างก็มีแต่ภูเขาเดี๋ยว ตอนนี้ผมก็จะ เดินลงไปข้างล่างตามผมไปเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็เข้ามาถึงข้างในถ้ำแล้วนะครับ แต่เรามาเจอป้ายที่น่าสนใจอยู่ป้ายหนึ่งก็คือป้ายชื่อสะพานมรณะ หลังจากผมค้นหาสาเหตุก็พบว่า มีสาเหตุมาจากข้างบนครับ เนื่องจากเป็นสะพานที่ชันมาก แล้วก็อาจจะมีสัตว์อะไรที่เดินแล้วตกลงมาตายทำให้เกิด วิญญาณอะไรเป็นทำให้ตั้งชื่อขึ้นมาว่าสะพานมรณะครับ ครับตอนนี้ก็เข้ามาถึงข้างในแล้วนะครับ ลองสังเกตภายในถ้ำชื่อพระที่นั่ง พระที่นั่งคูหาคฤหาสน์ <laughs> มีความยิ่งใหญ่มาก ใช่แค่นี้ มีผู้คน เอาแบบธรรมชาติ
กำลังจะเดินไปที่หน้าห้องของผมครับก็คือห้อง509ผมตามเข้ามาข้างในครับ ก็คือแบบ เลย
ครับวันนี้ก็ถึงวันสุดท้ายของการมาเที่ยวหัวหินแล้วเราก็จะเดินทางออกจากโรงแรมนะครับ ตามไปด้วยกันเลยครับ
Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you.